สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการดูยันหว่าง เป็นไงกันบ้างคะหลังจากที่หยุดยาวปีใหม่ไป ช่วงนี้ก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เช่นเคยวันนี้แอดมินจะชวนมาดูหนังและซีรีส์เข้าใหม่ในช่วง 10-16 มกราคม 2565 จะมีเรื่องอะไรกันบ้างไปดูกันเลย มาเริ่มที่เรื่องแรกกันเลย เป็นซีรีส์แนวอาชญากรรมที่ได้รับความนิยมมากที่สุดบนสตรีมมิ่งจนต้องมีซีซั่นต่อมา นั่นก็คือซีรีส์เรื่อง Undercover Season 3 ที่จะออกอากาศทาง Netflix ในวันแรกวันที่ 10 มกราคม 2565 โดยเนื้อเรื่องของซีรีส์นะคะ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเหตุการณ์จริง โดยบ๊อบเนี่ยเขาเป็นสายลับแฝงตัวแทรกซึมเข้าไปในปฏิบัติการ เขาได้รับภารกิจนอกเครื่องแบบสุดอันตรายเพื่อกำจัดหนอนบ่อนไส้ในองค์กร แต่ก็ต้องเจอกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน โดยเรื่องราวจะเข้มข้นและอันตรายแค่ไหนรอติดตามชมไปพร้อมกันเลยค่ะ เรื่องต่อมาก็ยังคงเอาใจเพื่อนๆที่ชอบแนวลุ้นระทึกอยู่ นั่นก็คือเรื่อง The Journalist ที่เป็นซีรีส์ที่ดัดแปลงมาจากภาพยนตร์เรื่องเดียวกันเมื่อปี 2019 ที่จะออกอากาศทาง Netflix ในวันแรกวันที่ 13 มกราคม 2565 เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนักข่าวสาวคนหนึ่งนะคะ ที่มีความกล้าหาญมาก เธอเนี่ยพยายามจะสืบหาความจริงเกี่ยวกับการทุจริตของรัฐบาลอย่างไม่ลดละ แม้ว่าจะเสี่ยงมากแค่ไหนก็ตาม เรียกได้ว่าเล่นกับไฟของจริงอย่างจังเลยค่ะ โดยเรื่องราวจะน่าตื่นเต้นและลุ้นระทึกขนาดไหนรอติดตามชมไปพร้อมกันเลยค่ะ เรื่องที่ 3 บอกเลยไม่ธรรมดาเพราะเดินทางมาถึงซีซั่น 3 แล้ว นั่นก็คือซีรีส์เรื่อง After Life Season 3 ที่จะออกอากาศวันแรกทาง Netflix วันที่ 14 มกราคม 2565 โดยเป็นเรื่องราวของโทนี่ที่ได้สูญเสียภรรยาทำให้เขาเกิดมีอาการซึมเศร้า คิดอยากจะจบชีวิตตัวเอง แต่เขาก็ยังคงตามหาและต้องการสิ่งที่ขาดหายไป โดยเรื่องราวนะคะจะมีทั้งสุขและทุกข์รวมถึงเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด ยังไงก็รอติดตามชมซีซั่นใหม่ไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ เรื่องต่อมาเป็นเรื่องที่สร้างมาจากนวนิยาย โดยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอาชญากรรมและจิตวิทยา นั่นก็คือซีรีส์เรื่อง Through The Darkness ที่จะออกอากาศวันแรกทางวิวในวันที่ 14 มกราคม 2565 โดยเรื่องราวนะคะเกี่ยวกับฆาตกรโรคจิตที่ชอบสะกดรอยตามผู้หญิงตามท้องถนน และฆ่าพวกเขาแบบไม่มีสาเหตุทำให้ตำรวจเนี่ยถึงกับงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยทางตำรวจนะคะก็พยายามที่จะสืบหาความจริงของฆาตกรคนนี้ โดยคิมนัมกิมที่รับบทเป็นซงฮายอน เขาคือ profiler ของหน่วยวิเคราะห์พฤติกรรม เขาเนี่ยต้องการที่จะอ่านจิตใจของฆาตกรคนนี้ให้สำเร็จนั่นเอง โดยเขานะคะจะสามารถทำได้หรือไม่ยังไงก็มาติดตามตัวฆาตกรคนนี้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ปิดท้ายด้วยแอนิเมชันที่สะท้อนสังคมเกี่ยวกับครอบครัวที่ยากจนและต้องเจอกับปัญหาที่ผูกติดอยู่กับบ้านหลังนี้ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาการถูกคุกคามหรือเจ้าของที่ดิน นั่นก็คือเรื่อง The House ที่จะออกอากาศวันแรกทาง Netflix ในวันที่ 14 มกราคม 2565 เป็นแอนิเมชันที่มีความดราม่าและ comedy แถมยังได้นักแสดงอย่างแมทธิว กูดและเฮเลนาบอนแฮมคาร์เตอร์มาพากย์เสียงในตัวละครอีกด้วยค่ะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามชมความน่าพิศวงไปพร้อมๆกันได้เลย
Christ, that was quick.
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับซีรีส์เข้าใหม่ช่วง 10 ถึง 16 มกราคม 2565 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย